อ่ะโอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้อัดคลิปแก้นะ
นี้
เมื่อกี้นี้ผม
เมื่อกี้ ผม
อ่าอัดคลิปแล้วคลิปไม่มีเสียงนะฮะ
อ่า
โอเค ถ้างั้นคลิปแก้นะ
โอเคถ้างั้นคลิป
ขออนุญาตฝากกลุ่มซื้อขายนิดนึงนะฮะก
กลุ่มซื้อขายนิดนึงนะครับก็เอ่อ
็เกมเอ่อ Mu Classic นะครับ กลุ่มกูอยู่ไหนล่ะ
ผมก็ยัง
เชียร์กลุ่มเยอะเกิน
กลุ่มเยอะเกิน
หากลุ่มแป๊บ เอ๊ะกลุ่มอยู่ไหนวะ โอ้เนี่ยเจอละเจอ
โอ้
เนี่ยฮะ ตอนแรกผมก็อัดคลิปเรียบร้อยแล้วล่ะ
เนี่ย
แต่ว่ามัน ไม่มีเสียงไง มันไม่มีเสียงนะฮะ เนี่ยฮะ อัดคลิปลงแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ นะฮะ
นะครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะ
ก็
ก็ขออนุญาตฝากกลุ่มหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค ช่างมันไม่ฝากละ เครียด ต่อไปฮะ ก็มาพูดถึงเรื่องวิธีการเติมนะฮะ ก็คือเติมโค้ดเนาะ กดไปที่ อ่า ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นรูปบวกตรงนี้ แล้วก็มากดตั้งค่าฮะ เสร็จแล้วเลือกตรงโค้ดแรกนะฮะ ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของ เอ่อ โค้ดนะฮะ ไอ้โค้ดเนี่ยฮะ มันก็จะมี one day to go two day to go three day to go ซึ่งผมทดลองใช้ทุกโค้ดให้แล้วนะฮะ ซึ่งมันก็แบบ อืม เรียกว่าไงดี เรียกว่าไงดี ไอ้ one day to go two day to go เนี่ย three day to go เนี่ย มันเหมือนกับว่าต้องเติมในโค้ดใดโค้ดหนึ่งอะฮะ สมมติเราเติม one day to go ไปแล้ว two day to go three day to go มันจะใช้ไม่ได้ อะไรประมาณนั้นนะ ผมน่า ผมเดานะ เดา เพราะว่าผมเติม one day to go แล้ว two day to go กับ three day to go มันใช้ไม่ได้ ส่วนที่เหลือใช้ได้หมดเลย เออ ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้นี้เสียงไม่ออกก็เลยต้องมาอัดคลิปแก้ไง อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะ <coughs> สั้นๆง่ายๆได้ใจความไม่เยอะ